วันนี้รายการเข้มหรือเปล่าพวกเราอยู่กันที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีเสาธงที่สูงที่สุดด้วยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามีตัวแทนจากโรงเรียนหนึ่งคนค่ะ ก็คือน้องปาล์มค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องปาล์มหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปาล์มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องปาล์มวันนี้น้องปาล์มจะพาเราไปดูอะไรกันคะ
จะพาไปดูการทดลองการชุบโลหะค่ะ ซึ่งการทดลองของโรงเรียนหัวหินวิทยาลัยเนี่ยมีทั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัย แล้วก็มีการเรียนการสอนที่ดีมากๆเลยค่ะ ถือว่าติดอันดับหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยค่ะ วันนี้จะพาพี่มิ้งไปดู ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ เข้ามา
แนะนำอุปกรณ์นะคะ กระบะถ่านถ่านสี่ก้อนค่ะ อันนี้คือสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต อันนี้คือกรดไฮโดรคลอริกค่ะ อันนี้คือน้ำกลั่น นี่น้ำกลั่น อันนี้คือแผ่นทองแดงนะคะ หรือว่า copper แล้วก็ลวดเหล็กแบบแข็งค่ะ อันนี้กระดาษทรายค่ะ เอาไว้ขัด อันนี้ปากหนีบสายไฟปากหนีบจระเข้ค่ะ
ขันลวดนะครับ
นะครับ เราเราต้องขัดลวดให้สะอาดนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการ เอ่อ ชุบอ่าชุบ ดูครับดูครับ
มือนี่ดำครับ แล้วก็ขัดเสร็จแล้วก็เช็ด
นี่นะครับ เมื่อขัดลวดเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำไป ล้างล้างอีกทีหนึ่งครับ โดยใช้ เอช ซี แอล หรือไฮโดรคลอริกกัดนะครับ ประการใส่ไปนะครับ นี่ครับ นี่นะครับหลังหลังจากปล่อยแช่ในไฮโดรคลอริกไว้ห้านาทีนะครับ แล้วก็นำออกมาทำความสะอาด โดยล้างล้างน้ำกลั่น แล้วก็ เช็ดให้แห้งนะครับ
บีบไม่ได้อะ
บีบไม่ได้เปิดเลยครับ
อุปกรณ์ ท่าผิดท่า
ครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำกลั่นครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ หลังจากล้างด้วยน้ำกลั่นนะครับ เราก็นำไปเช็ดให้แห้งครับ
อ้าวได้ยัง เอาโมเน่
นี่นี่นี่คือสารอะไรครับประการ
Copper sulfate
copper sulfate นะครับ เราจะนำลวดที่เราขัดทำความสะอาดเรียบร้อยใส่ลงไปนะครับ อืม และ อีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะใส่ทองแดงลงไปนะครับ โอ้ทองแดงนี่อย่างเยอะ นี่นะครับเราก็จะมาต่อขั้วไฟฟ้า โดยขั้วขั้วลบหรือขั้วอะไรครับ ขั้วลบหรือแคโทดนะครับกูตบ ขั้วลบนะครับหรือแคโทดเราจะต่อกับโลหะ ที่เราจะนำไปชุบนะครับ ส่วนขั้วบวกเราจะต่อที่ copper ขั้วบวกหรือ แอโนดเออ และนี่นะครับอ้าวหลุดครับสักครู่สักครู่ เราก็จะนำไปต่อไปครับโดยที่โดยที่
ไม่หลุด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 
วันนี้เราเราเราใช้ไฟเท่าไหร่ครับประการ
ไฟสามโวลต์นะครับ
สามสามโวลต์นี่กี่ก้อนครับ
สองก้อนครับ แต่เราใส่ไปสี่
อ๋อเปลืองนะครับใส่ทำไมสี่ นี่นะครับเราก็จะมาต่อ ขั้วลบต่อขั้วลบนะครับสี สีแดงคือขั้วบวกนะครับ
ขั้วลบนะครับ แล้วเราก็จะเอาขั้วบวกใส่ อ่าเราจะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดไทย นี่ครับ หลังจากต่อ ไฟฟ้า เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยน โลหะที่จะจะนำมาชุบใหม่นะครับ ดูครับดูครับดูครับโอ้โห
ดำแล้วครับมันเริ่มดำ
นะครับสังเกตปฏิกิริยานะครับ วันนี้พี่ภูเน่จะมาอธิบายปฏิกิริยานะครับ
ครับ ครับก็ นะครับปฏิกิริยาที่เกิดนี้ก็คือครับนี่คือ reduction นะครับเพราะว่า วิ่งจาก ขั้วบวกครับไปขั้วลบ นี่ครับ
ครับ
แล้วปฏิกิริยานี้จะทำให้แบบว่าพอกครับมันพอก
แล้วแล้วอีกข้างครับ
อีกข้างก็จะแบบว่า นะครับกร่อนครับผม อีกข้างอีกข้างจะเป็น oxidation ครับ
ครับ
กัดกร่อน
ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับ
จาก
นี่นะครับหลังจากผ่านไปห้านาที ลวด ของเราก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ
copper copper ที่กัดกร่อนไปก็
อ่า แล้วเราจะจะนำไปทำความสะอาดนะครับ โดย การนำไปแช่น้ำนะครับ
อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ
ครับครับเห็นแล้วครับ โอ้โห ครับ แล้วก็แช่ไว้
สักพักหนึ่งครับ
สักพักหนึ่งนะครับ
มันเส้นใหญ่อะต่อไฟหกโมงแห้งเลย
นี่นะครับ ระหว่างแช่น้ำนะครับ เรามาดูความสวยงามของมัน ครับ และ
แค่นั้น
นี่นะครับ หลังจากแช่น้ำและทำความสะอาดนะครับ ผลงานที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลวดโลหะของเราก็จะมี ทองแดงมาเคลือบ นะครับ โอ้ และ นี่นี่นะครับ เนื่องจากความซนของเรานะครับ
เคลือบซ้ำ
เราก็จะมาทำมันต่อไปครับ ห้านาทีไม่พอ อ่าน และนี่นี่นะครับ ระหว่าง รอ กระบวนการ
นั่นเกี่ยวกับกล้อง
ครับ นี่นี่หลังหลังจากผ่านไปอีกห้านาทีนะครับ ด้วยด้วยความซนของเรา ครับนำมาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ คือ
ลองไฟหนึ่งจุดห้าโวลต์
ผลงานในการเคลือบซ้ำและความซนของเรา สวยงามครับ
ทำไมได้กูคนเดียว โอ้ยหล่อที่สุดในโลก
จากการทดลองนะคะ เราก็จะได้สมการการชุบโลหะค่ะ ซึ่ง copper ของเราที่เป็นสถานะ aqueous จะมีประจุบวกสองเลยต้องบวกกับสองอิเล็กตรอน แล้วก็จะได้เป็น copper ที่เป็นสถานะของแข็งค่ะ ต่อมานะคะ copper ที่เป็นสถานะของแข็งเราก็จะได้เป็น copper ที่เป็นสถานะ aqueous และมีประจุบวกสองก็จะบวกกับกับสองอิเล็กตรอนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผนภาพค่ะ ในการจำลองที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ในการทดลอง ซึ่งเราจะใส่ชิ้นงาน ชิ้นงานของเราจะเป็นตัวที่เป็นโลหะนะคะ จะต่อ ประจุลบค่ะจากแหล่งจ่ายไฟ แล้วก็ copper แผ่น copper ที่เราใส่ ซึ่งสองอันนี้นะคะจะมีสถานะเป็นของแข็งค่ะ จะต่อเข้ากับประจุบวกของแหล่งจ่ายไฟ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้แหล่งจ่ายไฟของเราสามโวลต์ค่ะ โดยที่ copper ของเรา จะให้ อิเล็กตรอนค่ะ ไหลจาก copper ไปเกาะชิ้นงาน ชิ้นงานเราก็จะมีการเคลือบเกิดผนึกเกาะขึ้นมานะคะ ส่วน copper ของเราก็จะเกิดการกร่อนค่ะ การผสมผสาน โดยที่ copper ของเราจะใช้สมก ออกซิเดชันค่ะ และชื่องานของเราก็คือสมการออกซิเดชัน